เก้าสิบสอง วราพรสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรจะมาแนะนำเมนูขนมไทย ที่ใครๆก็รู้จักกันดี นั่นก็คือขนมชั้นใบเตยเนาะจ้า เป็นขนมที่เฮ็ดง่าย เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดี เฮ็ดแจกยิ่งรวย เนาะ ก็จะมีรสชาติหวานหอม นุ่มละมุน ก็คือเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ สูตรนี้เดี๋ยววราพรจะเอามาแจกฟรีเนาะ คือเฮ็ดง่ายๆ สูตรขนมชั้นง่ายๆ เหนียวนุ่มมากเลย ส่งกลิ่นหอม สีสันสดสวยงาม เบิ่งเด้อจ้า สีธรรมชาติจากใบเตยล้วนๆ บ่ได้เติมแต่งสีเลยจ้ะ นุ่ม นุ่ม เหนียวนุ่มมากเลย เบิ่งเด้อ วราพรดึงให้เบิ่ง เอาไปเฮ็ด เอ่อ ขายก็ได้เด้อจ้ะ เอาไปแจกในงานบุญยิ่งดี คนชอบกิน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ ก็เริ่มจากใบเตย วราพรก็เอาใบเตยมาประมาณสี่ห้าใบนี่แหละ ก็มาตัดแล้วก็หั่น หั่นเป็นเส้นเล็กๆ แล้วเอาไปใส่เครื่องปั่น ปั่นให้ละเอียด แล้วก็ปั่นเอาแต่น้ำกรองในกระชอนตาทีหรือผ้าขาวบาง ให้ได้จักสามช้อนโต๊ะก็พอเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมที่จะต้องใส่กันเลยเนาะ ก็มีแป้งเท้ายายม่อม หนึ่งร้อยสี่สิบกรัม แป้งข้าวเจ้า เจ็ดสิบกรัม แป้งมัน หนึ่งร้อยกรัม น้ำดอกมะลิครึ่งช้อนชา น้ำใบเตยสามช้อนโต๊ะ กะทิ แปดร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย สี่ร้อยกรัม ส่วนผสมก็จะมีแค่นี้จ้ะ ง่ายๆ เอาน้ำตาลกับกะทิเทใส่หม้อยกขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็หยอดน้ำดอกมะลิลงไปด้วย ก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายเนาะ แล้วก็จะจนกว่าน้ำมันจะรู้สึกอุ่นๆ แล้วก็เราก็ยกลงพักไว้ ในระหว่างนั้นก็เอาซึ้งกับถาดไปตั้งไฟไว้รอ ใส่น้ำลงไปครึ่งถังซึ้งเพื่อมันจะได้บ่ต้องไหม้หม้อเลยจ้ะ แล้วเราก็เอาแป้งทั้งสามอย่างมาเทรวมกัน แล้วก็คนให้เข้ากันดีๆเด้อจ้า หลังจากนั้นก็เอาน้ำกะทิที่พักไว้มาเทลงใส่ เราก็นวดมัน นวดแป้งไปเรื่อยๆ ก็คือหยอดกะทิไปเรื่อยๆ นวดจนมันเข้ากันดีเนาะ จนว่ามันเหนียว นั่นแหละ พอเหนียวแล้วก็เอาน้ำที่เหลือเทลงใส่หมดเลย มันก็จะออกมาประมาณนี้จ้ะ หลังจากนั้นเราก็ไปกรองในกระชอนตาที่ เพื่อที่จะเอาเศษที่เหลือนั้นทิ้งไป แล้วก็แยกเป็นสองส่วน ก็คือเอาไว้ให้มันเป็นสีเขียวกับสีขาวเนาะ สองส่วนเท่าๆกัน ส่วนหนึ่งก็เอาน้ำใบเตยใส่ลงไปสามช้อน ก็คนให้มันเข้ากันแล้วก็พอหม้อซึ้งร้อนก็เอามาเทลงไปทีละชั้น ก็คือเอาสีเขียวใส่ก่อน ปิดฝาพักไว้เจ็ดนาที พอครบเจ็ดนาทีแล้วก็มาเปิดฝาเบิ่ง หยอดชั้นที่สองต่อ เกลี่ยให้ขนมมันไหลไปเต็มถาดเท่ากัน จะได้ออกมาสวยๆค่ะ ปิดฝาพัก เปิดเบิ่ง หยอดชั้นต่อไปเรื่อยๆ ถ้าขนมเป็นฟองขึ้นมาให้ให้เกลี่ยออกเด้อจ้า คันบ่ซั้นหน้าขนมเราสิบ่สวย ก็คือเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าส่วนผสมจะหมด นี่ก็เป็นขนมที่หยอดครบหมดแล้วก็คือสุกแล้ว ปิดไฟ ยกลงพักไว้ให้มันเย็น แล้วเราก็เอาออกมา เอาออกจากถาดก็จะได้ขนมออกมาประมาณนี้จ้ะ สีสันสวยงามมาก แล้วเราก็จะได้ขนมชั้นที่มีชั้นที่สวย แล้วก็น่ากิน ก็จะได้ขนมที่เหนียวนุ่ม หวานหอมน่ากินมาก สำหรับคลิปนี้วราพรขอฝากไว้แค่นี้ก่อน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้า วราพรขอลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ